สวัสดีครับ SunitJo นะครับสำรวจตลาดนัดบางสะพานนะครับ วันนี้มีอะไรขายกันบ้างนะฮะมาดูกันนะครับ อ๋อนี่เป็นปลาทูนึ่งนะฮะแต่เขาไม่ได้ใส่เข่งครับเป็นปลาทูที่ออกจากเข่งแล้วก็มาแพ็คนะครับ ตัวละสิบบาทนะครับก็คือคู่ละยี่สิบบาทนะครับเป็นปลาทูนึ่งเรียบร้อยนะครับ เนี่ยเราก็จะมีพวกปลา ปลาแห้งนะครับ ปลาจริงจังนะครับโอ้มีนี่พิเศษครับไข่มดแดงนี่หากินยากครับ นี่ไข่มดแดง อันนี้มีเฉพาะไข่มันนะฮะ นี่ขายหมดไปแล้ว ขายหมดไปแล้วเนาะอ๋อ นี่ครับขายดีฮะ ก็คือมันหากินยากเวลาเข้ามาเขาก็จะซื้อกันแป๊บเดียวหมดนะครับนี่ครับ เหลือแต่ไข่ปกติถุงเท่าไหร่ครับเนี่ย อ๋อนี่ครับราคาก็ค่อนข้างสูงนะครับหกสิบบาทถุงนิดเดียว
หอยครับหอยแมงภู่
อันนี้จะเป็นตัวมันฮะเป็นตัวเขาเรียกว่าตัวแม่เป้งนะฮะนี่ครับ
เดินตามเสียงเพลงเลยครับหอยแมงภู่
เป็นตัว
ตามเสียงเพลงกันเลยครับ หอยแมงภู่ครับหอยแมงภู่
ถัดมาตรงนี้นะครับจะเป็นหอยนางรมนะฮะถัดมาตรงนี้ก็เป็นถุงนะฮะ
สามสิบห้าบาทครับสามสิบห้าบาท
อันนี้ก็น่ากินนะครับนี่แกะมาให้เรียบร้อย ก็ ไม่ต้องมานั่งแกะแกะเปลือกอยู่นะฮะล้างแช่น้ำอันนี้เป็นน้ำเปล่าเฉยๆไหม เป็นน้ำสะอาดน้ำเปล่าน้ำจืดนะครับ น้ำจืดนะฮะนี่พร้อมกับเครื่องเคียงนี่ครับ
หอยแมงภู่ตามเสียงเพลงเลยครับหอยแมงภู่
นี่ชุดเท่าไหร่ครับ ห้าสิบ
แนวเสื้อผ้านะครับพี่น้องเดินซื้อเสื้อผ้าเดินตรงไปเลยครับ
อันนี้สามสิบอันนี้ยี่สิบ สามสิบอันนี้ยี่สิบเป็นห้าสิบบาทนะครับอ๋ออันนี้คือพร้อมทานได้เลย
หอยแมงภู่ สามสิบห้าบาทครับสามสิบห้าบาท
เขาเรียกว่าเป็นชุดนะครับเป็นชุดหอยนางรมทรงเครื่องนะฮะ
หอยครับหอยแมงภู่สามสิบห้าบาท หอยชุมพรมาแล้วครับหอยชุมพร หอยแมงภู่ชุมพรครับหอยชุมพร
โอเคนะครับขอบคุณครับที่ติดตามชมครับSunitJoครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ